สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะเนื่องในโอกาสพิเศษครับทางแบรนด์ Pentagonz นะเขาทำการส่ง gaming gear มาให้ผม สาม ชิ้น มาให้ทำการทดลองใช้ฮะไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด dullahan นะครับคีย์บอร์ด dullahan นะชื่อผมบอกเลยว่าชื่อ dullahan นี่คุ้นๆนะฮะเป็นนักล่าวิญญาณหัวขาดนี่ครับผมต่อมาหูฟัง siren siren ฮะเป็นนางเงือกนะแห่งท้องทะเล คอยขับขานเสียงเพลงเพื่อให้แบบว่าผู้ที่ได้ยินเนี่ยเกิดมนต์สะกดหลงไหลนี่นี่เลยออกมาเป็นหูฟังนี้ฮะต่อไปครับผมเมาส์ sleipnir นะครับผมเป็นม้าของเทพเจ้าโอดีนที่มี แปด ขาครับเขาก็เลยทำฟังก์ชันมาให้มีเขาเรียกปรับ ดี พี ไอ ได้ แปด อันเหมือนม้า แปด ขา โอ้โหเนื้อเรื่องมีนะตาม story ก็มีสุดยอดจริงๆครับกลับค่ายนี้ไม่ใช่แค่ของดีอย่างเดียวครับมันมี story ด้วยโอ้เดี๋ยวก่อนอื่นนะผมขอพูดถึงจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ sleipnir นะครับผมเมาส์ที่ปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง แปด ระดับเลยทีเดียวมันมีจุดเด่นยังไงครับผม มันมีปุ่ม ดี พี ไอ Shift ครับ ใช้สำหรับปรับ ดี พี ไอ ให้อยู่ในค่าที่ต่ำสุด ในขณะที่เรากดปุ่ม ดี พี ไอ Shift ค้างเอาไว้ฮะ เมื่อเราทำการปล่อยปุ่ม ดี พี ไอ Shift ปุ๊บเนี่ย ค่า ดี พี ไอ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ซึ่งปุ่มเนี่ยจะอยู่ข้างๆเมาส์ ช่วยในการปรับในการใช้ scope สูงแบบส่องไกลๆแล้วต้องการ ดี พี ไอ ต่ำๆนะใช้เมาส์ตัวนี้แหลมเลยนะฮะ เป็นการควบคุม ดี พี ไอ ที่รวดเร็วและง่ายดายนะฮะเรามาดูกล่องข้างในดีกว่าหน้าตาเป็นยังไง โชว์นี่ข้างในครับว้าวอ๋อนี่ข้างกล่องครับอืมแล้วนี่ตัวเมาส์ครับ ก็อย่างที่ผมบอกนี่ครับโหข้างล่างเท่เลย ดูดูนะฮะแล้วก็มีปุ่ม ดี พี ไอ Shift ที่ผมบอกนี่นะฮะเนี่ยปุ่ม ดี พี ไอ Shift นะกดค้างไว้นะตอนเราจะเล็งนะครับกดค้างไว้แล้วมันกลายเป็นปรับ ดี พี ไอ ที่ต่ำสุดเพื่อทำการเล็ง scope ที่ดีขึ้นนะครับคือเล็ง scope ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับ ดี พี ไอ นะขึ้นลงนะแปดระดับทีเดียวนะครับโอ้เมาส์เท่ว่ะ สวยสวยสวยลักษณะการจับนะฮะเห็นไหมโอเคถนัดมือใช้ได้ โอ้เวลาจะใช้ใช้ scope กดนิ้วโป้งค้างไว้แล้วก็เลื่อนอย่างนี้เลย เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม นี่ dullahan คีย์บอร์ด ผมสนใจมากฮะเพราะว่าผมต้องการจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดอยู่พอดี เรามาพูดถึงตำนาน dullahan ก่อนแล้วกัน ตำนาน dullahan นะเป็นภูตแห่งวิญญาณที่ไร้หัวนะครับ เป็นอัศวินผู้เป็นลางบอกเหตุแห่งความตายครับ ถ้าเกิด dullahan ไปที่ไหน ที่นั่นต้องมีคนตาย โดยไม่มีใครสามารถหนีรอดจาก dullahan ไปได้ เพราะว่า dullahan นั้นนะฮะมีดวงตาที่เป็นประกายไฟนะอยู่ในที่มืดก็สามารถมองเห็นได้เหมือนกับไฟ อาร์ จี บี สามารถตามหาเหยื่อได้ไม่ผิดพลาดเหมือนกับ Anti Ghosting ที่สามารถกดได้พร้อมกันทุกๆปุ่ม โดยไม่มีผิดพลาด เรามาพูดถึงจุดเด่นของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็น Mechanical Blue Switch นะครับ แล้วก็มีระบบ Anti Ghosting ที่ผมบอกไว้ตอนแรกนะครับ สามารถกดได้พร้อมกันหลายๆปุ่ม แถมหน้าวัสดุคีย์บอร์ดนะครับ เป็นทำจากเหล็กนะแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ที่ มันก็จะมีซอฟต์แวร์ให้ติดตั้งสำหรับในการทำปรับไฟนะ ทั้งหมดนี้นะครับผมก็บอกเลยครับว่าสรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็แข็งแรงกดได้ทุกปุ่มไม่มีผิดพลาด เราสามารถโหลดซอฟต์แวร์ได้ที่เว็บของ Pentagonz มั้งปะเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีแผ่นซอฟต์แวร์มาให้นะครับ ก็มีตา Pentagonz ให้เหมือนเดิม นี่ครับผมคีย์บอร์ดนะครับ นี่เป็น Mechanical Blue Switch นะครับเวลาเสียงกดแล้ว มันเหมือนเสียงม้า dullahan เวลาวิ่งตามล่าหาวิญญาณ กรอบกรอบกรอบ อย่างนี้เลยนะครับ อืม เฮ้ยสวยอ่ะ คม อยากลองไฟฮะ มันมีสามารถใส่ที่วางไอ้นี่ด้วยวางมือด้วยนะครับ โอเคครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทางที่ผมบอกนะครับ สามารถตั้งขึ้นได้ข้างหลังข้างหลังสามารถเอ่อตั้งขึ้นได้มีขาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาครับ ว้าว คีย์บอร์ดเป็น blue switch อย่างที่ผมบอกดึงมาปั๊บนี่ฮะ blue switch นะครับ อืมใส่เข้าไปเหมือนเดิม โชว์ โอ้มีเสียงนิ่งๆด้วย อืมแรมว่ะ เดี๋ยวผมจะมาใช้เลยนะครับแหม ต่อไปเราไปดูที่นี่ดีกว่าครับ เจ้าไซเรนหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ครับผมมาถึงหูฟังไซเรน เจ็ดจุดหนึ่ง ของเรานะครับ เจ้าหูฟังไซเรน เจ็ดจุดหนึ่ง นะตำนานที่ผมกล่าวข้างต้นก็คือไซเรนนี้มาจากชื่อของปีศาจเงือกไซเรนในในในท้องทะเลที่เวลาชาวประมงนะได้ยินเสียงของนางเงือกไซเรนเนี่ยเขาทำการเขาเรียกเขาเรียกมันจะถูกต้องมนต์สะกดหลงไหลนะเคลิบเคลิ้มนะครับเหมือนกับหูฟังไซเรนที่ให้เสียงสมจริงฟังสบายใส่แล้วไม่อึดอัดหู โอ้โหแน่นอนก็ก่อนที่จะไปดูข้างในเราจะพูดถึงจุดเด่นของตัวนี้ก่อนจะให้เสียงสมจริงนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม ทรี ดี Sound ที่ controller ครับเพื่อเพิ่มมิติของเสียงให้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ฟองน้ำอันใหญ่นะฮะทำให้ใส่สบายครอบได้ทั้งใบหูนะฮะไม่ทับไม่ปวดนะสามารถใส่เล่นได้เป็นเวลานานๆหมดนี้ครับผมบอกเลยครับว่าเสียงเสมือนจริงใส่สบายใส่นานต้องไซเลน <laughs> เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับผมว่าเป็นยังไง เปิดปั๊บผมว่ามันเปิดง่ายๆเลยว้า นี่นี่นี่ โอ้ นี่ครับผมตัวหูฟังนะครับผมนี่ก็คือตัว controller นะครับมันจะมีปุ่ม ทรี ดี Sound อยู่ที่ปุ่มที่ที่ที่ตัว controller ด้วยนะครับซึ่งทำให้กดง่ายครับเวลาเราจะแบบว่าต้องการเสียงที่เสมือนจริงแบบ ทรี ดี สายยาวอยู่นะฮะเป็นเสียบแบบ ยู เอส บี นะครับนี่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็มีไมค์ built-in มาให้นะครับ อ๋อเฮ้ยใช้ได้ อ๋อ แล้วก็รู้สึกใส่สบายกระชับหูดีนะฮะกระชับหูแต่ก็ ไม่ปวดหูนะครับแล้วตอนเสียบมันมันจะมีไฟให้ด้วยนะมีไฟสวยๆงามๆสามารถยืดได้หดได้นะครับตามลักษณะหัวคนเดี๋ยวเราไปทดลองใช้ของจริงกันเลยดีกว่าหลังจากแกะมาดูแล้วนะทั้งสามอันเลยไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด Dullahan หูฟัง siren แล้วก็เมาส์ sleipnir นะเราไปทดลองใช้กันจริงๆกันเลยดีกว่านะครับเกม Apex นะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Apex Legends แล้วฮะเราก็จะมาทดลอง Gaming Gear ของเราไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด Dullahan ฮะหูฟัง siren แล้วก็เมาส์นะครับผมนะเห็นผมโกนหัวเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ใช่อะไรฮะผมถ่ายคนละวันนะฮะแล้วไปตัดผมมา <laughs> โอเคมาทดสอบกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นเยี่ยงไรบ้างนะฮะเรามาดูกันครับว่าทดสอบเมาส์ sleipnir นะครับผม
Each shot is important as well as the weapon you hold.
นะ คลิกขวาให้ไหมเราเราเรา เองเนี่ย
Grab a second weapon.
เรา จะแบบว่าเมาส์เร็วใช่ไหมถ้าเกิดผมกดปุ่ม
The field is full of choices.
shift นะฮะ shift ดี
Remember, you can carry only two weapons.
พี เอส shift นะฮะ เห็นไหมมันจะค้างครับ
To equip another weapon, you must swap out the one you are holding.
อ่า มันจะมันจะ ดี พี เอส ช้าเหมาะกับการเล่น
Choose your new weapon.
scope นะฮะ อ่า ถ้าเกิดผมเล่นปกตินะวันนี้ตามไม่ทันโอ้ นี่เป็นไงนิ่งเลยนิ่งเลย นิ่งนิ่งนิ่ง เมานิ่งเมานิ่งนี่เรามาดูปูพวกปืน sniper rifle นะฮะเห็นว่าเราเล็งปุ๊บเนี่ยนะถ้าเกิด เราจะเขาเรียกว่ามันเป้าเขาเรียกว่า ดี พี เอส เป็นสูงถ้าเกิดผมกดปุ่ม shift เนี่ยฮะ ดี พี เอส shift ปุ๊บเนี่ย ดี พี เอส ต่ำฮะ แล้วเราก็เคลื่อนที่ไป อืมโอเค อ่าอืมอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะ มันก็จะช่วยในการเล็งพวก sniper rifle ได้ดีขึ้นนะ เนี่ยจังหวะ scope ฮะเราต้องการเป้านิ่งๆใช่ไหม อืม เนี่ยถ้าผมไม่ถ้าผมเล็ง scope แบบไม่ใช้ shift ดี พี เอส นะเราก็ต้องมานั่งเล็งเองมือเองใช่ไหมอืม บางทีอาจจะหันทันทันเราบางทีเราว่า อ่าเราต้องการแบบว่าความนิ่งที่สุดดูดิมันนิ่งมันไม่นิ่งว่ะมันไม่นิ่งตามที่เราต้องการโอเค เรากด ดี พี เอส shift ครับปึ๊บโอ้โหหันหันช้าคือค่อยๆไล่ตามค่อยๆไล่ตามได้ค่อยๆไล่ตามได้อย่างเงี้ย นะถ้าเกิดผมไม่กด ดี พี เอส shift นะมันค่อยๆโอ้ยเลยเลยเลยโอ้ยมันไปไหนวะไปไหนวะอย่างเงี้ยเอ้ยอย่างนี้เลย แหม อืมจังสี่จังสั้นนะครับพุ่ม มาเราลองไปเล่นกับคนอื่นดูดีกว่าฮะว่าเป็นเยี่ยงไรบ้างผมก็เล่นไม่เก่งนะผมก็อยากลองเล่นดูนะฮะแต่เขาว่าเหมาะสำหรับการเล่นเกม เอ พี เอส นะฮะแล้วเกม เอ พี เอส ช่วงนี้ก็ต้องเกมอะไรนี่ครับผม Apex Legends
Prepare for battle.
ได้เวลาลงแล้ว
First blood.
Firing. Firing. Reloading. Down to target.
เรียบร้อยโดนซะ อืม
I will not till the end.
ได้ปืนมาแม่ง ต้องชาร์จยิง หอยหลอดมาก แล้วก็ยิงเขาไม่ได้เราก็เอ๊ะทำไมยิงไม่ออกแม่งชาร์จยิง
Marking our surroundings.
Tango kill.
We are inside.
Spotted. Double time.
ปืนไม่มี
Reloading. Down to target.
เอา ปืนไม่มี
Reloading. Kill confirmed. Taking fire. Fire. Reloading. Off the mic. Spotted. They spotted me. I'm taking shots.
โอเค
Reloading.
I just dusted an entire unit.
Scanning the area.
I'm the kill leader.
ไม่มีไม่มี ไม่มี
Ready for bear.
หากระสุนก่อน โอ้กระสุนไม่มีเลย อืมโอเคมีแปดนัดยังดีกว่ามีสี่
Give my shields a recharge.
เราแวงหูตลอดฮะได้ยินเหมือนใครอยู่ข้างหลัง
Marking our surroundings.
ไม่มีไม่มี
Hostile spotted.
เดี๋ยวใจเย็นกระสุนไม่พอด้วยเอา บวกหนักบวกหนัก
Whole unit K I A. Damn.
โอเคเข้าหัวเลยว่ะ
Half the squads remain.
Go down. Reloading.
Let us go this way.
Reloading. Confirm kill.
Ring closing.
Already inside.
Target over there.
Taking fire. Spotted. Double timing it.
เป็นตัวล่อเป็นตัวล่อ
Oscar Mike. Spotted. Fire.
I'm taking
Spotted. Double timing it.
Enemy hostile over there.
Give my shield a recharge. Ah, spotted. Double timing it. Reloading. Whole unit K I A.
อ่า โอ้โหมึงยิงแรงชิบหาย เอากูก่อน รับศพกูก่อน เออ โอเคขอบคุณครับ
Care package over here.
สวยงามครับ ขอบคุณครับ ลงมาตายนี่ฮาเลยนะ
I return to the house.
ลงมาตายนี่ฮาเลยนะ เข้าไหม เข้ายานเปล่า เข้ายานไม่ไม่เข้าอ่ะ ลงแบ่งล่าง ตามเพื่อนไป อ๋อ เข้าทางนี้ อ่า ได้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  ตามเข้าไป
Firing. Firing. Reloading.
Grenade! Down a hostile and Scott.
I'm down.
Shots fired at me.
เอาเพื่อนเรานี่หว่า
Reloading.
Going over here.
อือหือ เมื่อกี้
What are you? The F N G?
เมื่อกี้เพื่อน เมื่อกี้เพื่อนเราด้วยว่ะ โอ้ย เอ้กูก็ยิงยับเลย เวน เอาละครับผมก็หลังจากการที่ลองเล่นมาแล้วนะครับผมบอกเลยครับว่าการที่คุณจะได้แชมป์นะฮะไม่ มันมันไม่ได้อยู่ที่ gaming gear อย่างเดียวเว้ย มันอยู่ที่ฝีมือคุณด้วย อย่างเช่นผมฝีมืออ่อนเนี่ย ผมก็อาจจะเล่นดีขึ้นมานิดนึงเว้ย แต่ถ้าเกิดคุณฝีมือเก่งอยู่แล้วฮะ คุณได้ gaming gear ดีๆ คุณก็สามารถที่จะทำทำสกอร์ให้ดีขึ้น สามารถเป็นแชมป์ได้บ่อยขึ้นนะฮะฆ่าคนได้เยอะขึ้นนั่นเองฮะ โอ้แต่ผมเล่นไม่เก่งจริงฮะ ผมยอมเลยฮะ โอ้โห แต่ก็โอเคนะ ฆ่าได้หลายอยู่นะ โอเค ส่วนวันนี้ฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับ แล้วใครสนใจ gaming gear ของทาง Pentagonz นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าเว็บของเขานะครับผม ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ